เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันนะครับทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งที่ไลน์แอดแอดตูนสามสิบสามครับวันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟนะครับก็จะมาพูดถึงประเด็นนักเตะที่ตอนนี้ยังคงว่างงานอยู่นะครับหลังจากพวกเขาเหล่านี้นี่ไม่ได้ไปต่อกับสโมสรต้นสังกัดเดิมนะครับแล้วก็กลายเป็นฟรีอานักเตะฟรีเอเจนต์นะครับทว่าจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าฟุตบอลลีกยุโรปนะครับลีกหลักก็จะกลับมาลงทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการแต่นักเตะเหล่านี้นะครับก็ยังไม่มีงานทำยังไม่มีต้นสังกัดแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาไล่เรียงกันนะครับว่าสิบนักเตะนี้มีใครกันบ้างนะครับคนแรกครับเป็นทางด้านของเอเดนอาซาร์นะครับตอนนี้ก็หมดสัญญากับทางเรอัลมาดริดแล้วนะครับแต่ก็โอ้โหตอนนี้ก็ยังไม่มีที่ไปนะครับยังไม่มีที่ลงแม้ว่าในอดีตนี่เคยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับเชลซีก็ตามแต่แต่สุดท้ายตอนนี้ก็กลายเป็นนักเตะว่างงานครับคนที่สองครับเป็นทางด้านของรอสส์ บาร์คลี่ย์นะครับอดีตนักเตะของเชลซีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็โอ้ย้ายไปอยู่กับนิสเมื่อปีล่าสุดนะครับแต่ทว่าก็ถูกยกเลิกสัญญาไปนะครับณตอนนี้ก็ยังไม่มีต้นสังกัดให้ได้ลงสนามนะครับคนที่สามครับเป็นทางด้านของอเล็กซิส ซานเชซครับอดีตนักเตะของอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทว่าหลังจากที่ย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำผลงานได้ไม่ดีเลยนะครับและสุดท้ายตอนนี้ก็ไม่มีสังกัดเล่นเหมือนกันนะครับคนที่สี่ครับเป็นทางด้านของเซร์คิโอ รามอสนะครับอดีตกัปตันทีมของเรอัลมาดริดนะครับที่ย้ายไปอยู่กับทางปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับและตอนนี้ก็หมดสัญญาแล้วทว่าเจ้าตัวนั้นก็ยังไม่มีต้นสังกัดลงใหม่นะครับแต่ก็มีข่าวว่าน่าจะไปอยู่กับอินอาไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่นะครับกับทางด้านของลีโอเนลเมสซี่นะครับอันดับที่ห้าครับอดาม่า ตราโอเร่นะครับพี่ล่ำจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับก็เพิ่งจะหมดสัญญากับวูฟแฮมตันไปแต่ทว่าก็ไม่มีใครสนใจนักเตะตัวล่ำๆที่ชอบทา baby oil เต็มตัวนะครับผมคนที่หกครับเป็นทางด้านของอเล็กซ์ อ็อกซ์เลด-แชมเบอร์เลนนะครับผมนักดาวเตะของลิเวอร์พูลนะครับที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บมาโดยตลอดนะครับจนหมดสัญญากับทางลิเวอร์พูลไปณตอนนี้ก็ยังไม่มีทีมไหนสนใจนักเตะรายนี้นะครับคนที่เจ็ดครับเป็นดาบิด เด เคอา นั่นเองนะครับผู้รักษาประตูตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจนถึงณเวลานี้นะครับก็แม้ว่าเขาจะเป็นผู้รักษาประตูที่มี shot stopper อันดับหนึ่งของอันดับต้นๆของโลกก็ตามแต่นะครับแต่ณตอนนี้เขาก็ยังเป็นนักเตะไร้สังกัดไม่มีใครสนใจตัวเขาเลยครับคนที่แปดครับเจสซี่ ลินการ์ดครับอดีตเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ย้ายไปหากินกับฟอร์นอตติงแฮมฟอเรสต์เมื่อฤดูกาลก่อนนะครับตอนนี้ก็หมดสัญญากับนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปแต่เจ้าตัวนั้นก็ไม่มีต้นสังกัดใหม่แต่แล้วก็แหมไม่รู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วอนาคตของเจ้าตัวนี้จะเลือกไปเป็นแรปเปอร์หรือเปล่านะครับคนที่เก้าครับเป็นทางด้านของอาตีเอมูเอ้ บากาโยโก้นะครับอดีตนักเตะของเชลซีนะครับที่ตอนนี้ ก็ไปหมดสัญญากับทางย้ายไปอยู่เอซีมิลานนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็หมดสัญญาไปแต่ก็ไม่ได้มีต้นสังกัดใหม่อย่างเป็นทางการเช่นเดียวกันนะครับและก็คนสุดท้ายเป็นทางด้านของลูคัส มูร่านะครับดาวเตะอดีตดาวเตะของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่เพิ่งหมดสัญญาไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับจนถึงตอนนี้เจ้าตัวก็ยังไม่มีจุดหมายปลายทางนะครับนี่คือสิบนักเตะยอดฝีมืออ่ะเขาเรียกว่ายอดนักเตะนะครับที่ณตอนนี้ยังไม่มีใครต้องการตัวนะครับไม่ไม่มีต้นสังกัดใหม่แต่อย่างใดนะครับแต่เดี๋ยวในช่วงไลฟ์ของเย็นวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาขยี้ประเด็นนี้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับสิบนักเตะนี้นะครับว่าทำไมพวกเขาไม่มีต้นสังกัดใหม่ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับก็จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสิบสามครับวันนี้ผมจ่าแตงทโฟขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้แต่เจอกันในช่วง live session ทุ่มหนึ่งวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ